บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ปัญญาในธรรมนั่น เบื้องต้น ก็คือธรรมะที่เป็นคำสั่งสอน ก็คำสั่งสอน ของพระบรมศาสดา คำสั่งสอนของพระบรมศาสดานั้น ก็เหมือนอย่างกระจกเงา สำหรับส่อง ให้เห็นเงาหน้าของตน ฉะนั้น ธรรมะขั้นต่อไป ก็คือ เงาหน้าของตน ที่กระจกเงาส่องให้เห็นนั่น ก็คือ สัจจะ ที่เป็นไปอยู่ในตน อันสัจจะที่เป็นไปอยู่ในตนนั่น ตามที่ ธรรมะคำสั่งสอน อันเป็นเหมือนอย่างกระจกเงาส่องให้เห็น ก็เป็นสมมติสัจจะ ความจริงโดยสมมติอย่างหนึ่ง ปรมัตถสัจจะ ความจริงโดยปรมัตถ์ อย่างหนึ่ง สมมติสัจจะนั้น ก็คือ ข้อที่ สมมติกันขึ้น อันคันว่าอันคำว่าสมมติกันขึ้นนั้น ก็ไม่ใช่มีความหมายเป็นเล่นๆ อย่างที่พูดกันว่าสมมติว่า หรือต่างว่า แต่ว่ามีความหมายถึงว่า ข้อที่มีมติ ร่วมกัน เพราะว่าสมมติ หรือสมมุตินั้น ก็มาจากคำว่า สังที่แปลว่าร่วมกัน หรือพร้อมกัน กับมติ นั่นเอง คือที่มีมติร่วมกัน พร้อมกัน และมตินั้นก็แปลว่าความรู้ ก็คือว่ารับรู้ รับรู้ร่วมกัน สมมติสัจจะ ความจริงโดยสมมตินี้ ก็นับตั้งแต่ สมมติ นามรูปอันนี้ ว่าตัวเราว่าของเรา ว่ามีชีวิต ดำรงอยู่ และ ก็เป็นชายว่าเป็นหญิง เป็น ภูมิ ภาวะ มีฐานะอย่างนั้นอย่างนี้ เช่นว่าเป็นมารดาบิดา เป็นบุตรธิดา เป็นพี่เป็นน้อง เหล่านี้เป็นต้น ก็เป็นสมมติสัจจะ ความจริงโดยสมมติอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง เกี่ยวแก่ทรัพย์สิน ก็รับรู้กันว่า เป็นเจ้าของทรัพย์สินอย่างนั้นเป็นเจ้าของทรัพย์สินอย่างนี้ เกี่ยวแก่ทรัพย์สินก็เป็นสมมติสัจจะอย่างหนึ่ง เกี่ยวแก่เชื้อสายวงตระกูล ว่าเป็นมารดาบิดา เป็นสามีภริยา เป็นบุตรธิดา เหล่านี้เป็นต้น ทางวงตระกูล ที่สืบกัน ก็เป็นสมมติสัจจะอย่างหนึ่ง และ วาจาที่พูดกัน ว่าเป็นวาจาที่จริงหรือไม่จริง ในเรื่องราวทั้งหลาย ก็เป็นสมมติสัจจะอย่างหนึ่ง ตลอดจนถึง เครื่องมึนเมาทั้งหลาย เป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ ที่ทำให้เกิดความมึนเมา ก็เป็นสมมติสัจจะอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น ทางพุทธศาสนา จึงสอนให้ ทุกๆคน รู้จักสมมติสัจจะ ความจริงโดยสมมติ ของตนของตน และก็ปฏิบัติ ให้ชอบ ต่อความจริงโดยสมมตินั้น เช่นว่า โดยชีวิตร่างกาย ทุกคนต่างก็ มีชีวิตร่างกาย อันเป็นที่ รับรองร่วมกัน รับรู้ร่วมกัน ว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้ และก็ต่างมีความรักชีวิตร่างกายของตน อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า จึงทรงสอนให้ มีศีลในกัน คือไม่ฆ่ากัน ไม่ทำร้ายร่างกายกัน แต่ให้มีเมตตา รักใคร่เกื้อกูลกัน ให้มีความสุข เกี่ยวแก่ทรัพย์สมบัติ ซึ่งทุกคนต่างก็มีทรัพย์สมบัติเป็นของของตน และต่างก็มีความรัก หวงแหนอยู่ในทรัพย์สมบัติของตน พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้มีศีลในทรัพย์สมบัติของกันและกัน คือไม่ให้ลักขโมยกัน ไม่ให้ถือเอาของ ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้โดยอาการเป็นขโมย ด้วยวิธีต่างๆ และก็สอนให้ ประกอบสัมมาอาชีวะ คือการ แสวงหาทรัพย์สมบัติ ให้ได้มาโดยทางที่ชอบต่างๆ ตลอดจนถึงให้รู้จักรักษาทรัพย์สมบัติ ให้รู้จักใช้จ่ายทรัพย์สมบัติ ในทางที่ถูกที่ควร เกี่ยวกับเชื้อสายวงตระกูล ซึ่ง ทุกคนต่างก็มีเชื้อสายวงตระกูล โดยเป็น มารดาบิดา เป็นบุตรธิดา เป็นสามีเป็นภริยา เป็นพี่เป็นน้อง เหล่านี้เป็นต้น ก็ตรัสสอน ให้มีศีล ในวงตระกูล คือ มิให้ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย โดยที่ ให้ประพฤติชอบในกามทั้งหลาย เมื่อ เป็น ผู้ชาย ก็ ให้รู้จักมีความ รักมีความยกย่อง ในภริยาของตน เมื่อเป็น หญิง ก็ให้ มีความ รักมีความ เกื้อกูล ในสามีของตน และแม้ว่า ฝ่ายชายนั้น อาจจะมีอธิบาย เกี่ยวแก่ ความที่ จะ ได้ภริยา อีก ต่างๆได้ แต่แม้เช่นนั้น ก็เป็นไปตามยุคตามสมัย ส่วนฝ่ายสตรีนั้น ก็จะต้องมีความจงรักภักดี อยู่ในสามีของตนเท่านั้น ดังนี้ ก็เป็นไปตามธรรมชาติ อีกด้วย เพราะว่าบุตรที่เกิดมานั้น เมื่อ ต่างได้ปฏิบัติชอบ ต่อธรรมชาติ และต่อขนบธรรมเนียม เกี่ยวแก่ศีลแก่กฎหมายเป็นต้น บุตรที่เกิดมา ก็ย่อมจะทราบได้ว่า เป็นลูกของใคร ใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ ถ้าประพฤติสับสนกันแล้ว ก็ยากที่จะรู้ได้ ว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ แต่ฝ่ายพ่อนั้น ก็อาจจะรู้ได้ เพราะฉะนั้น จึงต้องปฏิบัติให้ชอบ ซึ่ง ความปฏิบัติชอบนั้น ย่อมกำหนดด้วย ความที่ มีมติร่วมกัน อันเป็นสมมติดังกล่าวนั้น ตามยุคตามสมัยด้วย และต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ที่ทุกๆคนเกิดมาอีกด้วย รวมความว่า ให้ยุติ ด้วย หลักของศีล ของที่ มีความรับรู้ หรือรับรองร่วมกัน เพราะฉะนั้น เมื่อต่างได้ปฏิบัติ ให้มีการรับรู้รับรองร่วมกันได้ และมีความสุข ในระหว่าง สามีภริยา ในระหว่างมารดาบิดา บุตรธิดา ในระหว่างพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งรวมกันอยู่เป็นครอบครัว มีความสุขความเจริญ ก็เป็นอันปฏิบัติชอบ เป็นไปเพื่อความเจริญ ของวงตระกูล สืบต่อไป ในส่วนที่เกี่ยวแก่ วาจา ที่ นับถือกัน เมื่อพูดเช่นนั้นเป็นการพูดจริงพูดเช่นนั้นเป็นการพูดเท็จ และการพูดเท็จนั้น ก็เป็นการตัดประโยชน์ เพราะเมื่อพูดออกไป มีผู้เชื่อถือ ก็ย่อมจะเกิดโทษ เสียประโยชน์ ฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงบัญญัติศีลเกี่ยวแก่วาจา มิให้พูดเท็จ และให้พูด ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ แม้ว่าจะเป็นความจริงแต่ไม่เป็นประโยชน์ ก็ไม่ควรจะพูด เมื่อเป็นความจริงและเป็นประโยชน์ จึงสมควรพูด และก็ต้องพูดในถูกกาลเทศะ คือรู้จักกาลเวลา ในการที่ควรจะพูดไม่ควรพูด และ ให้รู้จัก ประมาณ ในการพูด ไม่ใช่พูดเพ้อเจ้อเรื่อยไป ต้องเลือกพูดสิ่งที่เป็นสาระแก่นสาร อันเป็นไปพอเหมาะพอควร ในส่วนที่เกี่ยวแก่ ของมึนเมาทั้งหลาย ก็สืบเนื่องมาจาก ความประมาท คือความ มัวเมาเลินเล่อเผลอเพลิน ที่ทุกคน ย่อมจะมีอยู่น้อยหรือมาก เมื่อมีสติ อยู่ มีญาณคือความหยั่งรู้อยู่ซึ่งเป็นตัวปัญญา ก็อาจจะไม่ประมาท หรือว่าประมาทน้อย แต่ว่าถ้าขาดสติขาดปัญญา ก็จะประมาทมาก เพราะฉะนั้น ถ้าไปเพิ่มเติม ของมึนเมา คือสุราเมรัยต่างๆเข้าไปอีก อันทำให้มึนเมา ก็จะทำให้ เกิดความประมาทมากขึ้นไปอีก เพราะว่าเมื่อร่างกายมึนเมา จิตใจ ก็ย่อมขุ่นมัว เป็นไปตามร่างกาย เมื่อเป็นดังนี้ ก็กลายเป็น ขาดสติ ขาดปัญญา ในขณะที่มึนเมานั้นไป เมื่อขาดสติขาดปัญญา ก็จะกลายเป็นผู้ที่ประมาทมาก สามารถที่จะ ทำจะพูดจะคิดอะไร ที่ไม่เหมาะไม่ควรต่างๆแม้เป็นสิ่งที่พึงละอาย อย่างยิ่งได้ แม้เป็นสิ่งที่เสียหาย อย่างยิ่งได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงบัญญัติศีลในเรื่องนี้ ให้งดเว้นเสีย จากการดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยอันเป็นฐานแห่งความประมาท และให้ ปฏิบัติ อบรมสติกับปัญญา ให้มีรักษาจิตใจ รักษาตนอยู่เสมอ เพื่อที่จะ เป็นผู้ที่ ประมาทน้อย หรือว่าไม่ประมาท เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะทำให้ เว้นจาก สิ่งที่ชั่วที่ผิด ให้ประกอบกระทำ สิ่งที่ดีที่ชอบ ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ เหล่านี้ก็เป็น คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เกี่ยวแก่สมมติสัจจะ ความจริงโดยสมมติทั้งนั้น เพราะว่า อันชีวิตร่างกายก็เป็นสมมติอย่างหนึ่งทรัพย์สมบัติก็เป็นสมมติอย่างหนึ่ง เหล่านี้เป็นต้น โดยปรมัตถสัจจะ คือความจริง ที่ละเอียด ที่มีเนื้อความอย่างยิ่งแล้ว พระพุทธเจ้า ได้ทรงสอน มุ่งเข้ามา เพื่อให้ กำหนดรู้จัก อริยสัจ ก็คืออริยสัจทั้งสี่ อันได้แก่ทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อริยสัจคือทุกข์นั้น ก็คือให้รู้จักว่า ชีวิตร่างกายอันนี้ ดังที่เรียกว่า ขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการ เป็นตัวทุกข์ คือเป็นสิ่งที่ ต้อง เกิด ต้องแก่ต้องตาย และ ยังต้อง เป็นทุกข์ต่างๆทางจิตใจ คือโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสะอุปายาส เนี่ยทุกขะนั้นก็รวมเข้า ด้วย ความพยาธิป่วยไข้ด้วย ซึ่งสรุปเข้ามา ก็เป็น ความประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักรวมเข้ามาอีกก็เป็นความปรารถนาไม่สมหวัง ซึ่งรวมเข้ามาอีกก็รวมอยู่ในขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเหล่านี้ และ ให้รู้จักทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ทรงชี้เอาตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก อันเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ดังที่ได้กล่าวอธิบายมาแล้ว เมื่อมีตัณหาก็มีอุปาทานคือความยึดถือ ก็ยึดถือว่าเป็น ตัวเราเป็นของเรา นั่นเองเพราะฉะนั้น สิ่งที่ยึดถือ อันได้แก่ขันธ์ทั้งห้านี้ จึงเรียกว่าอุปาทานขันธ์ขันธ์เป็นที่ยึดถือ เพราะฉะนั้น เมื่อมีตัณหา มีอุปาทานดังนี้ จึง เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะว่าความ อยากความยึดนั่น ก็คืออยากยึดเอาตัวทุกข์นั่นเอง เพราะว่าทุกๆอย่างเป็นต้นว่า ขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้า อันได้แก่ชีวิตร่างกายอันนี้ทั้งหมดเป็นต้น ที่ยึดถือไว้ ดังกล่าวในหมวดสมมติสัจจะนั้นก็เป็นความยึดถือทุกข์นั่นเอง ไม่ปล่อยทุกข์จึงต้องเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นจึงตรัสสอนให้รู้จัก ว่าตัณหาอุปาทานนี่แหละเป็นตัวสมุทัย และเมื่อจะดับทุกข์ก็ต้องดับตัณหา พร้อมทั้งอุปาทานที่เป็นตัวสมุทัยเสียให้ได้ เมื่อดับอันนี้เสียได้จึงจะดับทุกข์ได้ และก็ทรงปฏิบัติให้รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็คือมรรคมีองค์แปด รวมเข้าก็เป็นศีลสมาธิปัญญา เหล่านี้ก็เป็นปรมัตถสัจจะทั้งนั้น ชี้ให้เห็นสัจจะคือความจริงอย่างแท้จริง ที่จะเป็นเหตุให้ดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง แต่แม้เช่นนั้น การปฏิบัติเกี่ยวกับสมมติสัจจะทั้งหลายก็ต้องปฏิบัติให้ชอบต่อสมมติ คือจะต้องมีศีลดังที่กล่าวมาแล้วทิ้งไม่ได้ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแล้วแล้วก็จะทำอะไรกันก็ทำได้ตามชอบใจ อย่างนั้นไม่ถูกต้อง ต้องปฏิบัติให้ชอบต่อสมมติสัจจะ โดยปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม ที่ทรงสั่งสอนเกี่ยวกับสมมติสัจจะทั้งหลาย และก็ต้องปฏิบัติ ให้เหมาะแก่ปรมัตถสัจจะอบรมปัญญาคือความรู้ ให้รู้จักทุกข์รู้จักสมุทัยรู้จักนิโรธรู้จักมรรค ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและทำความสงบสืบต่อไป